ผมยังอีกนานนะแก
นั่นคนนครไทยปะครับเที่ยงซ้ำเหนียงปะเนี่ย เงินปะครับ
คนนี้เหรอ
เมื่อกี้ใครพูดนะ สำเนียงเหมือนคนพิโลกเลย
อันนี้พิจิตรครับ
โอ้ใกล้ๆกัน ผมเคยอยู่สามงามนะครับ
อ๋อ อยู่สามงาม
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรผมเคยอยู่ตั้ง8 ปีครับ
โพทะเล
อ๋อเคยไปอยู่ครับโพทะเล
มันติดนครสวรรค์นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ฝั่ง
ไม่เป็นไรครับ เจ้าที่ก็ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ พอหมดเจ้าที่ก็จะเอารถเบนซ์อยู่ตรงนั้นนะครับ รถเบนซ์ของเรามีคันเดียวบนเนี้ย ไปลากฟืนมาใหม่ เท่านั้นเองครับ
แต่ว่าก็น่าจะหนาวเนาะ
7 องศานะครับ บางมือ
7 องศา
ครับผม ที่เป็นแนวนั้น
เอ้ามื้อเช้าผมมาฮอดไอ้ ตีนภู ตี 3โคตรหนาวเลย
ครับ ก็ช่วงนี้มันก็สิหนาวแน่
ครับ
หนาวเนาะ
แม่นอยู่ มื้อนี้นักท่องเที่ยวถือว่าหลายบ่ครับ
ถือว่าน้อยครับบ่หลาย ถ้าหลายนี่สิประมาณ600-700ครับ
อู้ขึ้นมาเทิงเนี่ย
ครับผม สิเปิดร้านสองนะ น้ำ
แบกกระเป๋าขึ้นมา
ครับ
เจอเนินมรณะ
นี่แหละครับ ของดีอยู่เนินมรณะนี่ละ
สุดยอดอีหลีว่ะ
ครับผม
บืน บืนดันอย่างเดียวเลย
ครับผม ยากอยู่เนินนี่แหละครับ
ครับ
ยากหลายหลาย
จะลงแล้วนะรถมึงเตรียมเป้ยังรถ มันจะลงแล้วนะ
อู้ลงตอนนี้ฮอดจักโมงเนี่ยครับ
กับ2 ทุ่มครับ
อ๋อไต่ไฟลงเลยบ่
ก็ ลงรถไถครับ มี M95 ใส่อยู่ เอาไว้ลำเลียงของนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับผู้บาดเจ็บ
ครับครับครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ขึ้นทางนี้
ครับ ถ้าบาดเจ็บหยังก็ขึ้นทางพี่
ครับ
ถ้าเจ็บเจ้าหน้าที่กสิพาไปทางพุ่น ครับ
ผมก็ว่าเอ้าคือเห็นเพิ่นแบกของมาทางนี้กันดอก
ครับ อ๋อเป็นเส้นทางลำเลียงของนะครับ
อ๋อ พอตกค่ำปุ๊บอากาศมาเลยเนาะ
ครับผม
เย็นวืดๆเลย
ก็ อย่าลืมนะครับ ประมาณสัก5 โมงกว่า
ครับ
ไปมองหัน จุดชมวิวนะ
ครับ
ไอ้ดวงกระติกน้ำมันเบิดแล้วจี
เบิดแล้ว
ไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกแม่นบ่
ครับผม
5โมงกว่า
หัน มองสูงๆหันสิเป็นเนินหาจี สัญญาณดีสุดครับ
อ๋อ
ทัดลงมามองเขาอยู่มองไปหันสิ
ครับ
4G สิบ่แห้งปานใด
อื มๆๆๆ
ถ้าหาจีนี่
ปื๊ด
วิดีโอคอลคุยกับทางบ้านได้เลย
ปื๊ดปื๊ดเลย อ๋อ ครับครับ เพิ่นเอิ้นเนินหาจีติ
ผมนี่แหละครับพระเอิญ
<laughs> อ๋อ <laughs> บ่ แต่ว่าตรงนั้นคลื่นแรง
ครับ
คลื่นแรง
ครับ ผมก็เลยเอิ้นจังซั่น
ครับ
เพราะว่าผมมักไปเล่น
อืมๆๆ
PUBG ROV อยู่หม้องหัน
ครับ <laughs>
ครับ มันแห้ง ทางล่างนี่มันบ่เท่าไหร่นะ
ครับ อืมๆโอ้มื้อแลงนี่ผมก็สิมานั่งผิงไฟนี่แหละ
ครับ มาโลดครับ
กินบรรยากาศจักคราว
แล้ว ถ้ามีมาม่า มีกาแฟ
อืม ครับ
ทางเฮาก็ มีน้ำร้อนให้
อืม
ครับ
ครับ
มาเอาฟรีเลย
ครับผม อันนี้ไม้อิหยังมันคือเป็นหอมๆ
อันนี้เป็นไม้สนนะครับ ที่มันล่ม
อืม ไม้สนเอามาเฮ็ดมาเป็นเสี้ยนพอดีเด้อเนาะ
ครับ
ผิงไฟยามหนาว
ก็บ่มีไม้ลำปอเนาะ
อืมๆ
เราก็ใส่จั่งซี้ละ ติดบ่น้อนี่
<laughs>
สิได้ความบ่น้อนี่
เพิ่งเคยมาเทื่อแรก
อ๋อครับ อยู่บ้านไหนครับ
มื้ออื่น ผมคนอุบลครับ
อ๋อครับ
แต่ว่ามาอยู่ชัยภูมิกับพ่อกับแม่ แล้วมื้ออื่นสิลองพู้นล่ะขึ้นไป 2,100
มันก็บ่ยากครับ100 โลเขาก็ขึ้นได้นะ
อืม โอ
100โล
้ ครับผม ตอนแรกว่าสิบ่ขึ้น โอ้ย มาแล้วไปซะวะซั้นดอก <laughs> ชวนหมู่
มาฮอดแล้วก็ขึ้นแหน่
แม่น ว่าสิมาอีกก็จักสิมาได้มายามใดนะ
ครับผม มาฮอดแล้วก็ขึ้นซะ
อืม ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็สิมาเที่ยวหน้าหนาวหลายเนาะแม่นบ่
บ่ครับหน้าฝน
อ๋อ
หม้องนี้สิเป็นทุ่งดอกงอนนาค
อ๋อนี่ๆๆบ่เห็นแต่รอยเนี่ย
ครับ ครับผม กะมันก็สีม่วงเบิดทั้งทุ่งเลย
อ๋อครับ
แต่บัด ยามนี้นะ
อืม อืม
ก็ยังมีอยู่นะปีนี้ออกซ่าอยู่แต่มีอยู่หน้าหม้
บ่ อยู่ทางใดครับ
องสิไปหม้องโทรศัพท์ชมพระอาทิตย์ตกดินหั่นมันก็สิมี
อืมๆๆอืมอือๆๆๆครับ
ยังมีอยู่ครับ ออกซ่า
เห็นเพิ่นถ่ายรูปโอ้งามดีว่ะ
ครับผม งานนี้ก็มื้อเช้านี่มันสิมีหมอก
อืมหมอกลงนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับแม่นอีหลีเลย
อืม
ก็เฮาก็ สิได้เบิ่งหมอกนี่ครับ6 โมง6 โมงกว่านะครับสิมี
ครับ
มื้อเช้านี่ก็มีนะ
โอ้ มื้ออื่นนี่ถ้าโชคดีก็มีหมอกอะเนาะ
ครับผม
<chuckles> แต่ส่วนมากหมอกก็สิลงเกือบคุมื้อ
ครับแม่น
อืมๆ
ก็มันก็สิมีอยู่คุมื้อครับ
ครับ
ถ้าหาก หน้าฝน
ครับ
บางมื้อมื้อแลงฝนตก
ครับ
มื้อเช้าก็สิมีลุงกินน้ำ
อ๋อมัน
ครับก็สิงามอีกแบบหนึ่ง แต่เจ้าหน้าที่ก็ยากแด่
อืมๆๆ โอ้พอดีเลยเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
เดี๋ยวมื้อแลงผมสิมานั่งผิงไฟ
ครับมาเลยครับมา
ครับ ขอบคุณครับ
มีหม้องเดียวแล้วครับ
มีจุด มี
อุทยานที่ให้ก่อไฟได้
อืมอืมๆๆอืมๆแม่นๆบัดนี้มีหม้องใดที่อยากแนะนำจุดเด่นๆอีกบ่
มีหม้องนี้หม้องเดียว ในประเทศอะครับหม้องอื่นเขาบ่ให้ก่อเลย แล้วมื้อนี้ย่างไปหม้องไสแด่ครับ
บ่ทันไปไสเลยครับ
บ่ทันไปไสแล้ว
ขึ้นมาฮอด
ขึ้นมาฮอด
ก็กินข้าวก่อนเลยอันดับแรก
โอ้ครับ กะสิมีหลักหมุดประเทศของเรานะ
อืมอยู่ตรงใดครับ
อยู่หลังบ้านนี่ครับประมาณ300-400 เมตรอะ
อ๋อไปทางนี้บ่
ครับหลังบ้านนี่เลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับ
อ๋อเป็นทางไปอยู่แม่นบ่
มี
อ๋อ
ทาง
อืมๆๆครับๆๆ
เที่ยวอยู่ นะครับ ไปหม้องหั้น ก็สิพ้อหลักเขต อีกหลักหนึ่งก็สิอยู่เทิงพู้น ครับ
อ๋อครับๆๆ
มันสิลิงก์มาหากันหม้องนี้นะแล้วก็
อืมๆๆ
หม้องในป่าอีกหม้องหนึ่ง
อืมอือๆๆๆแต่ส่วนมากคนก็ไปหม้องนี้
ครับ ครับผม
กับเทิงพู้น
ครับ ก็ ผมก็สิแนะนำ เพิ่มจักหน่อยเนาะครับ
ครับ
ก็สิมีอันนี้เด้อ อันนี้คือผมไปถ่ายมาแล้ว
อืม
มันจะที่มี นี่ครับ ดอกอันนี้
อ๋อ ดอกไม้ ดอกงามงามดี
ครับผม ครับ
เออๆๆ
เขามองนี่เลย
ครับ เขาเอิ้นดอกหยังล่ะบัดนี้
เอ๊ะ น่าสิเป็น กระดุม หนังจักอย่างนะครับ
อ๋อ อยู่ตรงใด ตรงนี้น้าไปถ่ายหม้องใด
อันนี้ก็สิมีอยู่ทั่วนะครับ แต่ต้องหาดอกน้อยๆ
อ๋อ ครับ ๆ
ต้องไปหาไอ้น้ำขึ้น ถ้าเห็นสีแบบนี้อะเขาหาเลยเนี่ย
อือ ๆ ๆ อาครับ
แมนนะครับแล้วมีละ
ๆๆ
สีมีหลายสี
อ๋อเออๆๆอือๆ
ครับ นักท่องเที่ยวบอกว่าไอ้ น้องนี่พ่อสีเหลืองก็มี สีชมพูก็มีครับ
อืมอือ ๆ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 
ดอกแบบเนี้ย ฮะ เอ้าเพิ่นแซงเขาแต่ตอนไหน
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ เลยครับ
ครับครับ
มาได้ความรู้พร้อม <chuckles>
ลูกหาบขาขึ้นขึ้นทางเดียวกันไหมครับพี่ ลูกหาบขาขึ้นจะขึ้นทางนี้เหมือนกันครับ
และนี่ก็ขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่นะครับ แกได้แนะนำสถานที่ ท่องเที่ยวบน Phu Soi Dao นะครับ บน Phu Soi Dao บางท่านที่มาถึง อาจจะเจอธรรมชาติที่สวยงามรับรองบ่ผิดหวังขึ้นมาเลยครับม่วน เมื่อยพร้อม <chuckles> ทั้งม่วนทั้งเมื่อย เจอเนินมรณะก็เข้าไปก็จังอยู่ครับ
อันนี้ผมซื้อกรพินครับ
แต่ว่าก็คุ้มค่า พี่กรพิน
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่กรพินนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแล อุทยานของเขา นะครับ ขอบคุณครับพี่อรพินครับ ครับผม เอาพี่อร